กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสมองสุบอนเด้อผู้พ่อเช่นเก่าเช่นเคยกับสองน้องเดือน
สวัสดีพี่น้อง
เมื่อบ้านนี้ที่แม่น้องเดือนว่าเอามาหาหน่อไม้เลยมีหน่อหนึ่งเอาบ่ได้เนาะ เมื่อนี้ พาพ่อน้องเดือนมาเอาให้ เฮ้ย เฮ้ย
เห็นบ่ นี่หน่อไม้พี่น้องอยู่หกก็ดอกก็เรียนี่นี่ ตัวนี้คือหน่อไม้เนาะนี่หน่ออ่อนมัน
มันยาว
นี่นี่เห็นบ่พี่น้อง
พี่อวยมาข้างนี้ก็ได้
นี่
ปล่อยของเออ
หน่อไม้จักขี้ใหญ่ขี้น้อยพี่น้องเอ้ยถ้ารุ่นถ้าส้มเบิ่งนำกันเนาะ
มันบางใหม่
ตอนนี้มันยังทันได้ออกได้แม่น อ่ะ
พอน้องเดือนยังหาวิธีเอา สิเอาจังใดสิทางขังใด ทางตัวใหญ่เนี่ยบ่ได้เว้ยตัดตัวใหญ่นี่
จะกรีดแห้ง
คนนั้นมันกรีดแห้งแล้วกัน
ว่าสิตัดตัวใหญ่นี่บ่
สุดแล้ว วิธีหาหน่อไม้ของแม่น้องเดือนพี่น้องเอ้ย สังเกตเบิ่ง ถ้าอัน ถ้ามีเปียกๆสุ่มๆนั่นนี่ต้องมีพี่น้อง บ่นอกกะแนงเนาะแต่ว่าเราเห็นไว้แล้วแหนงมัน ข้างในผมก็เห็นสุ่มเปียกเป็ดๆจะว่ามีบ่จัก
นี่แหละแล้วมันสูง
นักส่องก็ไปบ่ได้
ไปตัว
พอลองเดินกำลังใส่ความพยายาม เออ
เป็นไหม
โอ้ยว่าสิใหญ่ออกมาพอได้แต่ยอด
นี่ เบิดไปครึ่งหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ได้แต่ปลาย
กระสอบก็ใหญ่เติบเนาะเอาบ่พอแกงเนาะ
อืม
เวลาเติบได้ใช่ไหมคันแกงน้อยเลยพอแกง
แน่แนงหน่อไม้ตัวนี้จกมาค่อย
เยอะๆ
เตือนมีอีกบ่ย มีก็เอาบ่ได้ดอก
โอ้โห ผมพยายาม
เรียบร้อยแล้ว ก็ใหญ่เติบใหญ่กว่าน้ำเสียมอีก อืม
แค่ปวดตัวชุ่มเป็ดๆนะ
บ่ได้ดอกแต่ละซ้ำนี้ยังเอาหยากเลยมันมีกะ ผู้จะส่องก็ไปทางใน พี่พี่พี่วางนี่ หูตัวนี้จะส่องก็ไป
เออ ใกล้ทางเครื่องได้เหรอ
โดนนะ ฮะ
ใกล้ทางเครื่องได้
บ่บ่ได้ใกล้ก็ส่องทั้งเทิงน่ะบ่สอดลงมา บ่ได้ดอกมีก็เอาบ่ได้ มีแต่พาลูกเมื่อก็สิไปหาต่อ
ขอแม่แน่นอนเลยเนาะ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์แหละว่าแม่น
ความพยายามของพ่อน้องเดือน พ่อน้องเดือนทางหน่อไม้จนได้บ่มีดอกอันน่ะคอยหาบ่เลย กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้า ต่อจากคลิปเก่าพี่น้องเอ้ยอีหยังเขาตามแม่น้องเดือน เมื่อนี้แม่น้องเดือนก็มาหาหน่อไม้อีกพี่น้อง ต่อจากคลิปเมื่อวานมื้อก่อนนะเนาะไปหาเมื่อก่อนนะก็ถ่ายบ่จบคลิปพี่น้องเอ้ย พอไปคนไปอันนั่งจากเทียนนั่นแหละพอน้องเดือนเมื่อแล้วก็ ไปหาคนเดียว ก็ได้บ่หลายพี่น้องได้บ่พอแกงมื้อนี้ก็มาหาอีกสิหาไปเติมกันพี่น้องเพราะว่าโต๊ะเก่าเขาใส่ตู้เย็นไว้เนาะ มาหาหน่อไม้อีกพี่น้องเอ้ยอึดอึดหน่อไม้อีกก็ได้ หาหน่อไม้กับพี่น้องเอ้ยนับมื้อเท่าใดแห่งอึด หน่อไม้อึดแต่เด้จนบ่ป่ง มาคนเดียวอีกมื้อนี้ก็ มีแต่ขึ้นกับขึ้นจนหอบพี่น้อง ขึ้นก้อนหน่อไม้ ขึ้นไปก็บ่มีหน่อไม้ หาก็ได้หน่อไม้น้อยหนึ่งพี่น้อง <laughs> สิได้พอแกงอยู่บ่กำเนิดมื้อนี้ พี่น้องแม่น้องเดือนเห็นหน่อไม้พี่น้องเอ้ย แล้วก็น้ำ น่ะพี่น้อง น่ะ อันนี้ปลายมันพี่น้อง ชาบทั้งเหงามันนี่ อันนี้ปลายพี่น้องนี่ แต่ก็ มันตีบพี่น้องเอ้ยเอาบ่ได้ถอยทับ ยอม ปัดงวออกมามาเห็นอีกหนอหนึ่งพี่น้องเอ้ย มีน้องเดือนว่าอีหยังสุ่มๆก็เลยขุดเบิ่ง มันเป็นหน่อไม้พี่น้อง นี่ มันมานพี่น้อง นี่ มีแต่หมด พาดพี่น้อง เสียดายเนาะมีหน่อเดียวสร้างบ่มีหลายๆหน่อ หน่อบักใหญ่เติบเลยพี่น้องเอ้ย แม่น้องเดือนสิซับเอาบัดนี้ สับเรียบร้อยพี่น้องพาดมีแต่หมด โอ้พี่น้อง พาดหมดลายอะไรอะไรวะครู หน่อบักใหญ่พี่น้องจะสำแค้นแม่น้องเดือน มันมานอีกพี่น้อง โอ้ย เอาจากกระตา อันนี้กระเป๋าโทรศัพท์ โอ้ยจะเลือจะหล่นกระตาขึ้นว่า หน่อมันใหญ่พี่น้องเอ้ยหน่อบักใหญ่ คักคักพี่น้องหน่อเดียวพอแกงคะแนวนี่ สิหาเลาะไปอีกพี่น้องเอ้ยเถื่อว่าพออีกเนาะ นอนนะป้าพี่น้อง ไปเมื่อได้มีเวลาจังมาทางเอา โอ้ย สบายดีพ่อแม่พี่น้องเธอหนึ่งผู้ก็อาจจะเป็นลมพี่น้องเอ้ย มาคนเดียว มาหาทางหน้าพี่น้องเอ้ย อันนั้นกระเทียงเฮา มานั่งเศร้าเมื่อยอยู่โฮม หาจนสิเป็นลมพี่น้องได้หน่อไม้หน่อเดียว โอเคหน่อเดียวก็นักพี่น้องเอ้ยกิ่งสายกิ่งครัวอยู่ ได้มากอกเมื่อไหวใส่ก้อยกุ้งพี่น้อง ไอ้ตัวนี้แหละหน่อไม้เฮากะ กับหน่อ อืมเลิศเลอพี่น้องเอ้ย ได้หน่อไม้หน่อเดียวพูดโพ่เมื่อนี้ พี่น้องเดือนจะได้เศร้าหาหน่อไม้นะกันแนวนี้ สองเถื่อเลยพี่น้องเอ้ย มาหาหน่อไม้เกือบบ่พอแกงแต่ว่าเมื่อนี้ก็สิพอแกงอยู่เพราะว่ามันหน่อใหญ่เนาะ ใหญ่บ่พี่น้อง เจือกสำแค้นแม่น้องเดือนผู้ใด ไปเปาะมันก็สินาอยู่เพราะมันเป็นหนองเหงา แกงซุ่มกลางเว้นพี่น้อง แม่น้องตอนแรกแม่น้องเดือนว่าสิอันหาออกไปแกงอยู่บ้านหลังสีเขียว บัดนี้เขาไปเบิ่งใน YouTube ผัด เขาอันแม่เฒ่าติ้งแม่เฒ่าอันน้องสลานะเนาะ เพิ่นผัดไปอันงานแต่งแม่โพสีพี่น้อง เฮาก็สิแกงอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย เมื่อน่ะก็ออกไปหลินพี่น้องออกไปแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปแม่น้องเดือนก็ออกไปอยู่แต่ว่าออกไปยามได้ก็บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะเพราะว่า ไปนั่งหลินนั่งหยังกันก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปเดี๋ยวอัน เอฟ ซี สิเขามาด่ามาแม่น้องเดือนว่า ทำไมไม่ออกไปบ้านหลังสีเขียวเลยแม่น้องเดือนไปอยู่พี่น้องแต่ว่าแม่น้องเดือนบ่ได้ถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ อย่าด่ามาแม่น้องเดือน ไปดินไปหัวไปนางว่าวนางจ้ากันลิ้นซื่อๆก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่า จักสิอั่นเอาหยังไปกินพี่น้องเอ้ย หาหน่อไม้ก็บ่ได้คือแนวนี้แหละ มื้อนี้ได้ว่าสิออกไปผัดเขาแม่เฒ่าเพิ่นบ่อยู่เนาะ ก็เอาไว้โอกาสหน้าเด้อพี่น้องเด้อสิออกไปถ่ายคลิปให้เบิ่งอยู่ เอ้าเสียงงัวสนั่นอยู่ ในถุงก็มีแต่แม่น้องเดือนคนเดียวพี่น้องงวกซ้ายงวกขวาอยู่ อันไหนไปเที่ยงหน้าเฮา ป้าต้นมะม่วงคือมาดอกดกแต่อนาคตโพนอยู่ ป้าพี่น้องก็จะปลูกมันกระโพดงามบ่พี่น้อง คิดฮอดปีกายในปีกายนี่แม่น้องเดือนปลูกพี่น้องเอ้ย ปลูกนั่นนี่แหละอยู่โฮมต้นนี้พี่น้องปลูกอยู่แถวนี้ล้างโพนนี่ งามงามมากระโพดแม่น้องเดือนนะพี่น้องเอ้ย หมากห้าวเงาแค้นนี่ ขายซองหน่วยเศร้าบาทพี่น้องเอ้ย บ้าบ่ได้ไปเปิดเพลงบัดนี้ คลิปนั้นก็เสียลาพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อพบกันใหม่โอกาสหน้าพี่น้องกับสบายดี